How dare you ทัวร์ลงไฮโซปลาวาฬ โพสต์จ้วง รุ้ง ส่งแท็ก แฮชแท็ก แบนศรีพันวา ติดเทรนด์ วันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ในโลกออนไลน์มีการระดมติดแฮชแท็กแบนศรีพันวา จนทะยานขึ้นอันดับหนึ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์โดยต้นตอของดราม่านี้สืบเนื่องมาจาก ปลาวาฬ วรสิทธิ์ อิสระ ไฮโซทายาทตระกูลดัง เจ้าของรีสอร์ทศรีพันวา จังหวัดภูเก็ต ได้โพสต์ภาพของรุ้ง ปนัสยา สิทธิจิรวัฒนกุล แกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์ และการชุมนุม บนเวทีปราศรัยม็อบสนามหลวง ลงใน ไอ จี Story ของตัวเอง พร้อมเขียนข้อความต่อว่าอย่างรุนแรง เป็นภาษาอังกฤษระบุว่า
This bullshit has got to stop. She is not Thai. Who is he working for? This one need to be in prison. How dare you?
เรื่องไร้สาระพวกนี้ควรจะต้องจบ เธอไม่ใช่คนไทย เธอทำงานให้ใครกันแน่ เด็กคนนี้ต้องติดคุก กล้าดียังไง ภาพดังกล่าว จุดกระแสดราม่าตามมาทันที โดยชาวเน็ตจำนวนมากไม่พอใจ ปลาวาฬ อิสระ จนมีการวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์ โดยเฉพาะทวิตเตอร์ ส่งผลให้แฮชแท็กแบนศรีพันวา พุ่งทะยานติดเทรนด์ในที่สุด